มันอยู่ที่ใจไม่ใช่ไหวทำไมยังไงอะไรก็ได้อยู่ ได้อยู่ มันอยู่ที่ความเป็นคนเรามีตามองสมองก็คิดดู คิดดู ถ้าหากว่าใจโอเคทำเรื่องเท่ๆอันนั้นน่ะเอาอยู่ เอาอยู่ ระดับความมันการันตีอารมณ์ฟรีๆอันนี้สิฉันสู้ ไม่มี limit ว่ามากแค่ไหน ไม่มี limit ไม่ผิดใช่ไหม อาจจะเกินไปหน่อยไม่ค่อยเหมือนคนอื่นออกจะเต้นจะตื่นเป็นตั้งแต่เช้าตรู่แปลกกว่าใครใครเข้าหน่อยไอเรามันสุดกูรู้กันอยู่ว่าเรามันคนเกินร้อย ใจเกินร้อย คนเกินร้อย ไม่มี limit ชีวิตเกินร้อย
สวัสดีครับ พบกับผมนะครับบอสครับกับรายการ Red Green Channel ครับ ตอนนี้ผมอยู่กับอาจารย์นฤทธิ์นะครับอาจารย์ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อาจารย์ครับ สามแมตช์ที่ผ่านมานะครับผลงานของทีมเราเป็นยังไงบ้างครับอาจารย์ครับ
ก็ถือว่าก็ดีอะอยู่ในขั้นดีอะนะครับ อย่างที่ว่าถ้าใครติดตามข่าวอยู่ก็ นักเตะของเราเนี่ยตอนนี้ค่อนข้างจะพิการอะนะครับตัวหลักๆคือขาดตัวหลักในทีมไปประมาณ
ครับผม
ที่เล่นอยู่ก็ประมาณ 5-6 ตัว
ครับผม
นะครับก็เป็นปัญหา ของเรื่องประสิทธิภาพของทีมแต่ว่า3แมตช์ที่ผ่านมาชนะ2แมตช์เสมอ1แมตช์ก็ถือว่าอยู่ในขั้นดี
ฮะ ครับผม
นะ
แล้วก็ความพร้อมในแมตช์ที่จะต้องเจอกับเชียงราย FC ครับในวันเสาร์นี้ครับ
ก็เดิมๆครับก็ยังขาดกองหน้าตัวหลัก แล้วก็กองกลางก็ จะขาดอยู่ประมาณ2ตัวและตัวเซนเตอร์ กรกฎ ก็
ครับผม
โดนค่าโทษนะครับ2แมตช์รวมไปถึงแมตช์สุดท้ายแมตช์กับเชียงใหม่ด้วย
ฮะ ครับ
แต่ถึงอย่างไรเทคนิคของทีมและโครงสร้างทีมการเล่นเทคนิคการเล่นเนี่ยก็ยังเหมือนเดิม แต่ประสิทธิภาพมันอาจจะลดน้อยลงหน่อย
ครับ
คาดว่า
แล้ว
คงจะเอาแต้มไม่ได้นะครับ ก็ต้องเอาแต้ม3แต้มไม่ได้
ครับผม
แต่ก็ไม่ประมาทนะครับเพราะว่า มันเป็นโอกาสของทีม
ฮะ
นะครับที่จะต้องเอา3แต้มไม่ได้เพื่ออยู่ในกลุ่มหัวตาราง
ครับผม ในส่วนของตัวนักเตะอย่างเช่นกามาล่ากับไวเดสาคอครับตอนนี้ ไปถึงไหนแล้วครับตัวนักเตะครับความพร้อมของตัวนักเตะ
ส่วนกามาร่านี่ผมว่าคงจบซีซั่นปีนี้ก็คงไม่ได้เล่นเพราะอาการของเขาค่อนข้างจะหนักหน่อย
ฮะ ครับผม
แวร์เดย์นี่ คาดว่าคงไม่ได้เล่นเหมือนกันนะ
ฮะ
ในช่วง3เดือน ต่อไปเนี้ยคงจะฟิตกลับมายาก
ครับผม
ก็ตอนนี้ก็ผมก็ต้องไปคว้านหาพวก นักเตะกองหน้ากับกองกลางเข้ามาเสริมอยู่ประมาณ
ครับ ครับผม
คือคงเสริมถึง9ตัวที่เหลือครับ
ครับผมในแมตช์ของเชียงรายครับอยากให้อาจารย์นฤทธิ์ช่วยกระตุ้นให้กับกองเชียร์แล้วก็แฟนคลับชาวแพร่เข้ามาเชียร์กันเยอะๆนะครับอาจารย์ครับ
ครับก็ขอบคุณแฟนคลับครับทุกแมตช์คือตอนนี้เข้ามาเชียร์กันล้นหลาม แล้วก็ให้กำลังใจกับทีมนะครับก็ทำให้ทีมนี่ ประสบผลสำเร็จมากขึ้นนะครับเป็นกำลังใจสำคัญสำหรับ แฟน ให้กับทีมแล้วก็นักฟุตบอลนะครับเพราะว่า ช่วงหลังๆเนี่ยเราก็ ประสิทธิภาพทีมอาจจะด้อยลงมาหน่อยแต่ว่า
ครับผม
เกม entertain ยังเหมือนเดิมเล่นในบ้านนะครับ entertain เหมือนเดิมครับ
โอเคครับขอบคุณมากครับอาจารย์นฤทธิ์ครับขอบคุณครับ
ครับครับครับสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ วันนี้ครับรายการ Red Green Channel ในช่วง Red Green ยิงจุดโทษนะครับกับผมครับบอสครับ ตอนนี้อยู่กับนักเตะซึ่งจับฉลากแล้วครับครั้งที่แล้วนะครับให้แนะนำตัวเลยครับ
สวัสดีครับ ผมกรกฎโชติวัฒนามาศชื่อเล่นชื่อปูเล่นตำแหน่งกองหลังนะครับ
คนต่อไปครับ
สวัสดีครับ ผมเจษฎาสายทองครับชื่อเล่นชื่อคินนะครับ เบอร์19ครับ
โอเคครับเหตุผลที่วันนี้ต้องใจซับเมืองในการพูดก็คือเฮานักเตะเฮาที่จับฉลากมาได้เนี่ย เป็นคนบ้านเฮานะครับเป็นคนเมืองน่านคนหนึ่งแล้วก็เป็นคนเมืองแปรคนหนึ่งนะครับ โอเคปูครับ อยู่กับแปรมานี่ในกี่ปีแล้วครับ
อยู่มานี่ก็จะเข้าปีที่2แล้วครับ
ครับผม
อยู่มาปีกึ่งแล้วครับ
ฮะ ส่วนกิมนุ กิมนุครับ
น้องเข้ามาเมื่อตอนเลข2ครับ ปีที่แล้วครับ
ครับผม ผลงานของตัวเองแมตช์ที่ผ่านมาเนี่ยของปูครับ ที่เจอกับเพชรบูรณ์ฮะ
ก็ ผลงาน ถ้าเป็นผลงานส่วนตัวก็ถือว่าพอใจได้ในระดับหนึ่งนะครับ แต่ว่าผลงานของทีมก็ผมคิดว่าต้องอัพขึ้นกว่านี้ครับนะครับ
ครับผม ส่วนตัวนะครับ
ผมส่วนผมนะครับ ผม ยังฝีมือ ยังได้อยู่เนาะก็พอรุ่นปีเป็นตัวอย่างครับ ก็พยายามขยับเพื่อนขึ้นไปหารุ่นปีให้ได้ ระดับเดียวกันครับ
บรรยากาศในการซ้อมกับหมู่เพื่อนฝูงเนี่ยทุกวันนี้เป็นจะได้พ่องเนี่ย
บรรยากาศในการซ้อมก็ถือว่าดีนะครับ เพราะว่าตอนนี้อันดับเฮาก็ดีมันก็ครับแล้วก็นี่
ครับผม
บรรยากาศในการซ้อมก็ม่วนนะครับ
ฮะ
มีชีวิตชีวาคึกคักครับ
ครับผม
ก็คล้ายๆกันครับก็อยู่ด้วยกันนะครับ
ฮะก็แฮม2 วันนะครับ หรือว่าวันพรุ่งนี้แล้วเนาะที่จะต้องเข้าข่าย เก็บตัวเนาะ
วันนี้แล้วครับวันนี้แล้วครับ
วันนี้แล้วมั้งครับครับวันนี้ก็อยากให้พักผ่อนกันนักๆนะครับ ในส่วนของหมู่แฟนคลับ
ครับ
แล้วก็ไอ้แฟนบอลชาวแพร่ทุกคนสุดท้ายนี่ก็อยากจะให้ทั้งสองคนฝากฝังสำหรับแฟนบอลชาวแพร่และก็แฟนคลับชาวแพร่ด้วยครับ
ครับ ปีนี้เขาก็มีโอกาสที่จะได้ไป แชมเปี้ยนลีกนะครับก็ขอให้แฟนคลับมา ช่วยมาให้กำลังใจนักเตะกันหลายๆนะครับเพราะว่าหมู่ผมทุกคนก็เต็มที่ทุกแมตช์อยู่แล้วครับ
ครับผม
ปีนี้ก็อันดับบ้านเฮามันก็ดีนะครับ อยู่อันดับตอนนี้อยู่ที่3จาก โซนของโซนภาคเหนือนะครับ ก็ขอให้มาช่วยเชียร์กันนักๆครับ
The money, money, money. We don't need your money, money, money. We just wanna make the world dance. Forget about the price tag. Ain't about the cha-ching, cha-ching. Ain't about the yeah, ba-bling, ba-bling. Wanna make the world dance. Forget about the price tag.
Yeah, well, keep the price tag.